สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยในช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับ วันนี้ เหรียญที่เห็น ตามภาพนะครับ ท่านทราบไหมครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันนะครับ ซึ่งในช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับจะนำเสนอเหรียญที่มีราคาแพงนะครับเหรียญรูปแบบต่างๆ เพื่อให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับราคาในปัจจุบันของแต่ละเหรียญนะครับซึ่ง มีมูลค่า หลากหลายนะครับตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนแล้วก็หลักล้านนะครับสำหรับเหรียญ รูปแบบต่างๆของต่างประเทศนะครับ ซึ่งมีการซื้อขายกันจริงในปัจจุบัน ทาง ช่องเสน่ห์พระเหรียญจะนำ รูปแบบเหรียญต่างๆมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ชมกันพร้อมกับ ราคาของเหรียญดังกล่าวนะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง หรือเป็นองค์ความรู้นะครับในการ รับทราบข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ ราคาของเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญ ที่มีราคาสูงถึง 500,000 กว่าบาทนะครับซึ่งมีการขายไปเมื่อ วันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมานะครับ ในต่างประเทศนะครับที่มีการซื้อขายกันจริง ราคา เลขกลมๆนะครับ 530,602 บาท 43 สตางค์นะครับ 530,602 บาท 43 สตางค์นะครับซึ่งมีการซื้อขายกัน จริงนะครับในต่างประเทศ ซึ่งเหรียญนี้ผลิตเมื่อปีคริสตศักราช 1923 นะครับเป็นเหรียญของประเทศจีนนะครับ มีมูลค่า1เหรียญนะครับ1เหรียญ ซึ่ง รูปลักษณ์ของเหรียญนะครับ ช่องเสน่ห์พระเหรียญจะนำมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังและรับชมรับฟังกันนะครับ ซึ่งท่านใดที่มีอยู่อาจจะแปลงมูลค่า เป็นเงินนะครับแปลงจากราคาเหรียญดังกล่าวเป็นเงินซึ่งมีการซื้อขายกันจริงนะครับ เรามารับชมรับฟัง เหรียญรูปแบบดังกล่าวนะครับ ตาม จอภาพเลยนะครับตามวิดีโอซึ่งเหรียญดังกล่าวนะครับมีมูลค่า 500,000 กว่าบาทนะครับ เป็นเหรียญที่สภาพยังไม่ได้มีการใช้งานใดๆนะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดที่มีอยู่ก็สามารถ นำขึ้นมาดูได้ตอนนี้นะครับว่ารูปลักษณ์ของเหรียญเป็นรูปแบบดังกล่าวจริงหรือเปล่านะครับ ราคา 500,000 กว่าบาทนะครับ 500,000 กว่าบาท ซื้อขายกันเมื่อวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมานะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ราคาแพงมากนะครับ ก็ฝาก ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน เป็นกำลังใจให้ช่องเสน่ห์พระเหรียญด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปวิดีโอ ที่ทางช่องเสน่ห์พระเหรียญได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับ พยายามจะนำข้อมูลมาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับฟังรับชมกันในทุกวันนะครับ เพื่อ ที่จะได้ทันข่าวสารในราคาของเหรียญต่างประเทศนะครับ หรือ เรื่องราวต่างๆของพระเหรียญต่างๆในประเทศไทยนะครับ เป็นเสน่ห์ของ เหรียญนะครับ ครูบาอาจารย์หรือเหรียญพระพุทธ แม้กระทั่ง ราคาของธนบัตรต่างประเทศสแตมป์ต่างประเทศนะครับใครที่มีอยู่ก็ ทางช่องเสน่ห์พระเหรียญจะนำมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันเพื่อเปรียบเทียบนะครับเพื่อเปรียบเทียบดูว่า ตรงกับราคาที่เขาซื้อขายกันจริงหรือไม่นะครับ ซึ่ง ทีมงานช่องเสน่ห์พระเหรียญจะได้นำเสนอให้ทุกท่าน ในโอกาสต่อๆไปนะครับในทุกวันนะครับฝากเข้ามา ดูช่องเสน่ห์พระเหรียญในทุกวันครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกัน ในช่องเสน่ห์พระเหรียญ ซึ่งเหรียญ ประเทศจีนดังกล่าวนะครับ มีมูลค่า 500,000 กว่าบาทนี้นะครับ ขายเมื่อเดือน เมษายนที่ผ่านมานะครับ ซื้อขายกันจริงนะครับซื้อขายจริงซึ่ง ทางทีมงานได้ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ